สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลวันนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง มื้อนี้คึกคักพี่น้องตลาดแตกคือเก่าพี่น้องงัวควายหลายพี่น้องควายนี่แน่นเลยพี่น้องแต่ว่าราคาสิเป็นจังได รอชมเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างชาแนลสิพาพี่พาน้องออกสำรวจไปไล่โตไปเนาะพี่น้องเนาะสอบถามนายฮ้อยเพิ่นให้ถ้าเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทร ถ้าเพิ่นสะดวกเปิดราคากะสิเปิดราคาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ควายหลายแห้งพี่น้องเบิ่งคนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็หลายฮ้อยเวียดเต็มเลยเด้พี่น้องฮ้อยเวียดมาแต่ว่าราคานี่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อวานราคาก็สอบถามเบิ่งก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องยังบ่ทันขยับบ่ทันขึ้น แต่ว่าได้ฉีดสีหลายพี่น้อง พุ่นน่ะ แสดงว่าได้ซื้อได้ขายกันดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะสีขายกันไปแน่แล้วพี่น้องหลาย พี่น้องโดยเฉพาะสายขุนได้ขายดีดีพี่น้องฮ้อยเวียดเพิ่นมากวาดตอนเอาหมู่บ้านนี่ว่ามันได้ขายเบิดซุตัว แม่สาวเด้อเนาะครับเนาะขออนุญาตนะครับผมงามเนาะสวยสวยแม่สาวสวยแม่สาวหน่อย สูงอยู่ประมาณเกือบร้อยสามสิบแต่ว่ายี่สิบกว่าเนาะยี่สิบเจ็ดได้ความสูงเพิ่นประมาณแข้งขาตนโตหน้าตาสวยพี่น้องเขาเอิ้นควายสวยแต่ว่าแม่สาวหน่อยอยู่พี่น้องเนาะ เบิ่งแข้งขาหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องแม่สาว งามเปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ด
สองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องควายแม่สาวหน่อยตัวนี้สองหมื่นกับเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้เพิ่นน่ะ เบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่น อ่ะ เพิ่นกำลังมาชม สองเจ็ดเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะสองเจ็ดพี่น้อง อ่ะเพิ่นมาจากไสครับ
มาจากเสลภูมิครับ
เสรภูมิ ร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องสองเจ็ดได้พี่น้องงัวควายงามตัวนี้พี่น้องควายงามตัวนี้สองเจ็ดอ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเต็มตัวราคาแม่สาวหน่อยสองเจ็ดพี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นอยู่ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
เจ็ดหกสามห้า
เจ็ดหกสามห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้สองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เป็นตาต่อรองของเพิ่นพี่น้องแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องอ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นสูงดีพี่น้องอ่ะงาม งามของเพิ่นขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม อ่ะยังต่อ มาซื้องูควายซะบ่ <laughs> เฮ้ยสังของไอ้สังบ่นี่โอ้ของเพิ่นเอ้าไอ้สังมาขายควายบาทนี่ สองตัวแม่ลูก
แม่นแม่น
แม่ลูกลูกชายเนาะลูกผู้เป้ยโพนเพิ่นลูกควายไอ้สังพี่น้องโพน
ขายแต่ลูกก็ขายขายแต่แม่ก็
โอ้แยกก็ได้ร่วมกันก็ได้เพิ่นว่าเปิดเท่าไหร่คมนี่
เปิดเช้าเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันสองตัวน่ะ
แม่น
สองตัวสองเจ็ดพี่น้องแต่ว่าผู้น้อยกับพ่อแห้งพี่น้องเบิ่งท้องเพิ่นโอ้ยมาแล้วบ่ โอ้ขายเบิดแล้วห้วยมาแต่เช้าแต่ห้อยเวท โอ้ยเบิ่งแม่บ้านๆเฮาพี่น้องแม่บ้านๆเนาะเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเบิ่งวงเขาแม่เพิ่นเป็นตาเป็นเอาไปเป็นแม่พันธุ์สายบ้านๆเฮาได้พี่น้องราคาสองตัวสองหมื่นเจ็ด
ได้ค่าเบียร์ลูกไส้กูก็น่าเว้ย
โอ้ยสองหมื่นเจ็ดโอ้ยบ่เอาบ่เอาไอ้สังบ่เอาบ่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 เอามาขอเบอร์โทรบ่ขอเบอร์โทร
บ่เอาเอาก็ตามบ่ลูก มึงรวยบ่ได้ก็ให้เอา
บ่ บ่บ่ผมบ่เอาบ่เอา
บ่เงินอ้ายยืม
เฮ้ย
เงินอ้ายยืมตัว
โอ้ ยบ่บ่บ่เอาผมบ่เอาไอ้สังเอาไว้เอาไว้เอาไว้บ่บ่ไอ้สัง
เอาไป
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
คือยืมอ้ายคือยืมเด้
เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรไอ้สัง
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
ไอ้มันคนยืมคือยืม
ศูนย์เก้าสามสามสามต่อ
ต่อรองได้
ต่อต่อได้เท่าใดอีก
โอ้เบอร์โทรบ่
เบอร์โทร ศูนย์เก้าสามสามสาม
ศูนย์เก้าสามสามบ่ห้าเก้าสองแปดสอง
เก้าสองแปดสอง
ห้าเก้า
ห้าเก้าสองแปดสองเอาไหมศูนย์เก้าสามสามสาม ห้าเก้าสองแปดสองไอ้สังบันก็ได้ไงได้ควายแม่ลูกลูกไส้งามๆมาขายพี่น้องเบิงแม่เพิ่น ลูกเพิ่นสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้หรือไปเอาอยู่บ้านก็ได้เนาะไอ้สังเนาะ
ได้
อยู่บ้านก็ได้ไงไปนะคันถามหาไอ้สัง
ขันมันขันขันบ่ได้ขายนี่เด้
คันถามหาไอ้สังเบิดบ้านหูเบิด
โอ้ยทำไปเจ้ามันพันลงอีตุ่ม
ตาบันพามันต้องตุ่มหูเบิดไอ้สังโอ้ยมันหมานเด้อไอ้สังเด้อขอบคุณหลายๆเด้อไอ้สังเด้อบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไอ้สังเด้อ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นไม่ไม่
อ่ะอย่างต่อมันหมานมันหมานไอ้สัง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมาเบิ่งทางพี่ ขออนุญาตครับผม เบิ่งหน้าตาตนโตหน้าหมอท่อง สีดีดีเนาะสีดีครับเฮ้
ลูกก็ได้มาแม่ก็ได้เด้อ
เหลืองอุยหุยเขาเอิ่นเนาะเหลืองอุยหุยเขาเอิ่นอุ้ย
แต่บ่มีแต่พอมันละ
สูงสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกพี่น้องความสูงเพิ่น เปิดเท่าใดนี่ เปิด
เก้าพันหาครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องควายตัวหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่อุ้ยงามของเพิ่นเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง
งามหัวมางามสามเส้นกล้วยเป็นเครื่อง
<laughs> ก้อยมันเขืองอะนะ บ่พอสองหมื่นโอ้ยพี่น้องบ่พอสองหมื่น
พี่ก็ว่าหลายเติบอยู่นี่
เนาะซุมือเอาซ้ำนี่เนาะ <laughs> หาเจ้าของไปเลี้ยงสิบเก้าที่พี่น้องสิบเก้าห้าร้อยอุ้ยแม่สาวหน่อยเอาไปเป็นแม่ขอบแม่ขายแม่พัน
ต่อรองได้เองสิบโตก็ได้
สิบเก้ายังต่อรองได้ว่าสั่นปุ้ยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
ซื้อกล้วยกูได้
เก้าฮะ หกเก้าเจ็ดเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องจากมันเครื่องค่ำบ่หรือโอเคสิบเก้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้อ๋อขอบคุณหลายๆมานครับผม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง หลายพี่น้องหลายแห้ง สิผ้าขยับมันขยับยากพี่น้องมื้อนี้ตลาดแตกพี่น้อง ตลาดแตก สายเนื้อหลายพี่น้องสายเลี้ยงสายสวยงามหายากจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะสีห้างหา ย่างหาพี่น้องสายงัวควายเลี้ยงจะหลายพี่น้องเออจะจะหายากพี่น้องเนาะ สายขุนจะหลาย ตลาดต้องการตลาดโดยเฉพาะตลาดเวียดนามนายฮ้อยเวียดนามเต็มเลยพี่น้องถือสีอยู่มีแต่เวียดนามเลยพี่น้องนะเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองกัน
ตัวเท่าไหร่ก่อนนี่ สามเสียก
สามเสือกเท่าไหร่
สามเสียงนี่อยากได้สิบเจ็ด
สามตัวน่ะสิบเจ็ดปาดพี่น้องสามตัวสิบเจ็ด
จังหวัดมอง
สิบเจ็ดร้อยพี่น้อง
จักบาท
อุ้ยสามตัวสิบเจ็ดพี่น้องเนาะ
ว่าเนาะ
เอ้ย
อันนั้นผมขึ้นก็เสียได้สิบห้า
ตัวละห้าพัน
แม่น
พี่น้อง
เอาไปปล่อยเล่นในเบียงคันมีภูเขา
ปล่อย เนาะคันมีภูเขาเอาไปปล่อยเลยนะ
มันบ่มีภูเขาอยู่ขอวังก็ท่านก็สิซื้อซะด้อก
โอ ยพี่น้อง เบิดนี้ สิบเจ็ดเพิ่นว่าเอ้ยสามตัวได้สิบเจ็ดพี่น้อง
สามสี่สิบสองนี่สิได้บ่
โอ้
โอ้ย
เหยียบได้บ่อ้าย
มันก็บ่ได้เราเด้อไอ้พ่อเอ้ย
เหยียบได้เนาะ
อยากได้สิบเจ็ดเนาะครับเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรถ้ามีคนทั้งบ้านเพิ่นอยากได้ ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหกหก
เจ็ดสามหกหกเพิ่นมาจาก มาจากเชียงขวัญร้อยเอ็ดเท่าเนาะ
เชียงขวัญ แม่นครับ
สามตัวที่พี่น้องสิบเจ็ดที่พี่น้อง
สามตัวอยากได้ซื้อได้ครับบัตรขายจังสิได้จักบาท
ต่อใส่กัน บัตรจะขายจักสิได้จักบาทต่อรองเอา เอาไปปล่อยใส่หญ้าพี่น้อง
แม่ตัวหนึ่ง เถิกสอง
มันทอกันครับเอ้า
แม่หนึ่งครับ
มีแม่หนึงอีก
แม่หนึ่งเถิกสองเลยครับ
ใส่ตัวใดแม่ตัวใดตัวแม่
ฮะ
สามสี่สิบสองนี่
โอ้ย
<laughs> เพิ่นกำลังต่อตัวใดตัวแม่ครับ
ให้เอาไปปล่อยไปสวน
ตัว ตัวนี้บ่ตัวแม่ตัวหน้าบ่ตัวแม่
แม่นแม่นครับนี่แหละตัวแม่
โอ้ตัวนี้ตัวแม่แม่หนึ่งนี่พี่น้องผมว่าแม่นผู้เบิดแม่หนึ่ง
แม่หนึ่งผู้สอง
ผู้สองสิบเจ็ดสามตัวอุ้ยเอาไปปล่อยใส่หญ้าอ้วนขึ้นมาเบิ่งบ่เป็นนี่พี่น้องเดี๋ยวนี้มันยังโค้งอยู่ยังจะขาดน้ำเลี้ยงแน่สิบเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับ
อุ้ยพี่น้อง
มันมัน นี่แม่สามตัวแม่
สิบเจ็ดว่าซั่นสามตัวเนาะโอ้สุดยอดสุดยอด
ขายเพิ่นว่าไว้แล้วเพิ่นว่าสิบห้านี่แหละ
โอ้ยเบิ่ง ผ้าลูกเกลือขี้ตมจะอีหล่า <laughs> ลูกน้อยแม่เพิ่นลูกเพิ่นเกลือขี้ตมลูกงามงามพี่น้อง เดี๋ยวมาถามราคาเพิ่นว่าแม่นี่เพิ่นสิเปิดเท่าใดสูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดได้แม่วงเขางามงามพี่น้องวงเขางามครับ นี่แม่ลูกนี่เพิ่นเปิดไว้เท่าใด แม่ลูกเปิดเท่าใดครับ
แปดพันห้า
สิบแปดห้าร้อยเอ้ยแม่ลูกสิบแปดห้าร้อยราคาควายพี่น้อง ห้อยเวียดก็ซื้อดีดีแต่ว่าคือถือแต่ควายเฮาเฮ้อ <laughs> ห้อยเวียดก็เอาว่าซั่นแต่ว่าขายซื้อถือเนาะห้อยเวียดเนาะเพิ่นซื้อถือสิบแปดห้าร้อยเด้พี่น้องนั่นลูกลูกลูกสาวบ่เฮ้อ ลูกสาวหรือลูกชาย
ใช่
ลูกชายเด้พี่น้องลูกชายเพิ่นพูดอ่ะขี้ตมจำเข้าเลยพี่น้องพูดอ่ะ <laughs> สิบแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสเฮ้อ
แต่ไทยเจริญ
ไทยเจริญยโสธรเฮาขออนุญาตเบอร์โทรครับถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องสิบแปดห้าร้อยสองตัวเด้พี่น้อง แม่กับลูกลูกผู้เพิ่นเกลือขี้ตมอยู่พุ่นพี่น้องขอบคุณหลายๆมันครับผม หอยซ่าได้สายจังได้มาเนาะหอยซ่าเพิ่นน่ะกำลังโทรอยู่ ได้บักผู้น้อยมาบ่พี่น้องนะหอยซ่าได้มา ผู้น้อยเพิ่นได้แนวนี้แหละพี่น้องเขาเอิ้นว่าพิมพ์นิยม <laughs> ไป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  หอยซ่ากำลังติดภารกิจ อ่ะนี่บักผู้น้อยเพิ่นพี่น้อง มาแล้วบ่หอยเทียม บ่บ่ พูดอ่ะเจียมหอยเทียมบักผู้น้อยตัวนี้ บักผู้น้อยงามงามนี่แหละพี่น้องมาสายจังซี่พี่น้องเพราะว่ารุ่นพิมพ์นิยมคนซื้อคนขายดีขายง่ายซื้อง่ายขายของเขาเอิ้นพี่น้องพูดอ่ะ ซื้อง่ายขายของเพิ่นว่า หอยซ่าเปิดเท่าไหร่นี่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทผู้น้อยรุ่นพิมพ์นิยมพี่น้องรุ่นคนกำลังหาซื้อสิบสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ห้อยซ่าเพิ่นได้มาแนวนี้มันจะซื้อง่ายขายง่ายเนาะโอ้ยพี่น้องสิบสี่ห้าร้อยได้นี่เพิ่นเปิดไว้สีขาวจุนพูนพี่น้องสีดอกเหล้าห้อยซ่าเพิ่นได้มาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยซ่า
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์เก้าสี่
เออศูนย์เก้าสี่
สามห้าสอง
สามห้าสอง
เจ็ดสองสามศูนย์ครับ
เจ็ดสองสามศูนย์แล้วคนว่าพ่อจำได้ล่ะล่ะเบอร์โทรหอยเจ้า <laughs> ผมก็จำว่าท่านใดขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมอ่ะงามมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องงามมาอีกทางหนึ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายบักกูหน่อยกูหน่อยงามงามเปิดเท่าไหร่ตัวนี้โอ้ของเพิ่นเพิ่นบ่สะดวกพี่น้องอ่ะอย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายโอ้ยควายหน่อยตัวนี้สมางามเลยน้องของหอยวุฒสมางามเลยขอสี่สิบเอ็ด <laughs> หอยวุฒเพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยควายงามเพิ่น <laughs> มันถอยหอยนิดเปิดเท่าไหร่ครับนี่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหอยนิดจากสะพือเพิ่นได้มาพี่น้องบักผูสายเหนือสายขุนสายนิยมกำลังนิยมกันสายดึงสายหยาบ <laughs> มีแต่ถอยอย่างเดียวดึงกับบ่มาสิบแปดห้าร้อยโอ้สิบแปดห้าร้อยหอยนิดเพิ่นได้มาพี่น้องเออมันต้องทางสายเนาะมันต้องทางสายโอ้เพิ่นเอาทั้งสองทางอยู่อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยนิด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
สองเจ็ดแปดหนึ่ง
สองเจ็ดแปดหนึ่งหอยนิดจากสะพือพี่น้องสิบแปดห้าร้อยเด้บักผูน้อยใหญ่อยู่เด้พี่น้องบ่น้อยปานใดเพราะเอาไปต่อยอดของเพิ่นอยู่อ้าวหอยนิดมันหมานเด้อ <laughs> ย่างยากพี่น้องห้อยเตยได้จังได้มาห้อยเตยสามตัวเห็นตาถ่ายห้อยเตยห้อยเอกไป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 ได้ตัวผู้ตัวหนึ่งสองแม่อ่ะย่างมาทางนี้มาขออนุญาตเพิ่นทางพี่พี่น้องห้อยเตยได้จังได้มาสวัสดีครับห้อยเตยได้จังได้มาเตยหรือแจ็คเตยเนาะแม่สองผู้หนึ่งเนาะแม่สองผู้หนึ่งมีแต่เนื้อพี่น้องเพิ่นได้มาเนื้อเต็มคักพี่น้องพูดน่ะไล่แล้วจังได
คู่นี้สี่สิบเก้าครับ
คู่นี้สี่สิบเก้าพี่น้องสองโตสี่สิบเก้า สี่หมื่นเก้าพันเนื้อหนังมังสาพี่น้องต้นโตสุดยอดเลยบักผู้น้อยเด้เศร้าแปดตัวเดียวนี่เศร้าแปดพี่น้องบักผู้น้อยสูงอยู่ร้อยสามสิบสามบวกพี่น้องบักผู้น้อยงามงามใหญ่ของเพิ่นอยู่เศร้าแปดตัวเดียวพี่น้องพูดอ่ะหน้าตาดีต้นโตดีแข้งขาดีสี่ยี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบักผู้น้อย
คู่หนึงหัน
โอ้บักใหญ่นั่นเจ็ดสิบปาดเบิ่งทองเพิ่นพี่น้องทองบ่นี่บ่เนาะเจ็ดสิบสองสองตัวปาดทองอ่างลางพี่น้องสองตัวได้พี่น้องเจ็ดสิบสองนี่คู่นี่พี่น้องโคมนี่พี่น้องเจ็ดสิบสองของหอยเตยจากบ้านรองน้ำคุณเพิ่นได้มาพี่น้องเจ็ดสิบสองอุ้ยสุดยอดสุดยอดพูดนะใหญ่ครับใหญ่ทั้งสองตัวพี่น้องเบิ่งทองเพิ่นพี่น้องบู๊ยเจ็ดสิบสองพูดนะพี่น้อง ลงมาพี่น้องพูดนะอุ้ยใหญ่งามเจ็ดสิบสองเพิ่นเปิดไว้โคมนี่พี่น้องตัวนี้ยี่สิบแปดโคมนี่สี่สิบเก้าเนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองเก้าแปด
สองเก้าแปด
ห้าศูนย์สองเจ็ด
ห้าศูนย์สองเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรห้อยเต้ยเพิ่นเฝือกฝากเอาไว้พี่น้องอ่ะอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อห้อยเต้ยมันมัน <laughs> ห้อยวุฒิเพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องเพิ่นเอาไปน้ำน้ำทายควายงามห้อยวุฒิเพิ่นได้ขายไปแล้วขอสี่สิบเอ็ดเพิ่นว่า <laughs> อ่ะขอสี่สิบเอ็ดนะควายห้อยวุฒิงามๆอ่ะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกชมควายมื้อนี้บรรยากาศคึกคักพี่น้องการซื้อการขายคึกคักแฮงได้แล้วบ่ห้อยฟุกมาแล้วบ่
ขายเบิดอะครับ
โอ้ขายเบิดแล้วเว้ยมาหมานคักแท้หมานแฮงเบิ่งพี่น้องมีสีเบิดสีเบิดแสดงว่าได้ขายกันแล้วพี่น้องขายดีควายขายดีหลายอยู่ก็ได้ขายดีพี่น้องเนาะได้ขายดีคักเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำพี่น้องควายเนื้อนี่พี่น้องหลายควายเนื้อหลายต้องขอโทษขออภัยสำหรับสายสายเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับขออนุญาตครับผมมื้อนี้ได้ทายตาสายเนื้อเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
แปดพันหาครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องบักผูน้อยหมื่นแปดพันห้าร้อยเขาเอิ้นว่ารุ่นพิมพ์พิมพ์นิยมรุ่นเวียดนามมัก <laughs> ผู้ใดซื้อไปต่อยอดเอาควายควายหน่อยเพิ่นควายหน่อยน้อยๆอยู่แม่สาวหน่อยๆสิบแปดห้าร้อยเนาะสิบแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจสายเนื้อถ้าเอาไปต่อยอดได้สบายเลยพี่น้องอ้วนดีเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเอาไปกินหญ้าลุยน้ำลุยโคลนสบายเลยเลี้ยงง่ายควายอ้วนแนวนี้พี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้นิดศูนย์แปดสองหกหกแปด
เจ็ดสองศูนย์สี่
เจ็ดสองศูนย์สี่เพิ่น
นิสการครับ
นี่จากตะการพืชผลอุบลราชธานีบ้านสะพือเพิ่นได้มาสิบแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ให้เพิ่นเท่าไหร่ <laughs> เอาสายหัวอ่ะอย่างต่อพี่น้องเฮ้ยบ่อย่างต่อพี่น้องสอบถามโอ้ไปเห็นควายงามตัวหนึ่งสิพาไปเบิ่งได้อพี่น้องนะอ่ะไปชมควายงามตัวหนึ่งควายแม่เป็นตาเลี้ยงพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดราคาเท่าใดควายแม่สาวน้อยนี่พี่น้องตัวนี้งามเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นเด้อพี่น้องแม่สาวน้อยๆแต่ว่างามพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่นสีสันดีดีงามดีนี่ยาวลาดสูงร้อยยี่สิบห้าบวกได้ขออนุญาตครับผมเปิดเท่าไหร่ครับนี่
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
แม่สาวนี่อุ้ยหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่สาวงามพี่น้องงามได้แข้งขาตนโตดีเบิดสีสันดีเบิดเนาะร้อยยี่สิบห้าความสูงเพิ่นเบื้องหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าสวยตนโตสวยสีสันผิวพรรณสุดยอดเลยพี่น้องสิบเจ็ดห้าร้อยเบ้ยราคาควายพี่น้อง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
สามเก้าสามหก
สามเก้าสามหกเพิ่นมาจากไส
แต่หัวตะพัน
หัวตะพานอำนาจเจริญเพิ่นได้มาแม่สาวสวยพี่น้อง เป็นตาต่อ ร่องได้พี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงได้สิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมเอ้าหมานแล้วบ่
อุ้ยมื้อนี้ หมานดัดยังอยู่ตัวหนึ่งบ่ทันเอาเอาเงินซะก่อน
โอเคไปไป
มาได้เก้ามื้อนี้
ปาโท
แม่นอีหลีตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่
เป็นตาอ่อนซ่อนเป็นตาอ่อนซ่อนห้อยแตะเพิ่นได้หมานเพิ่นขายแล้ว เพิ่นคือหมานคักแท้เนาะ <laughs> เพิ่นเว้าเก่ง
ขายเก่ง
เพิ่นขายเก่งปาด ห้อยพรศักดิ์ งามเหลืองอุยหุยห้อยพรศักดิ์ได้มา เพิ่นกำลังเบิ่งบ่ห้อยพรศักดิ์ บักภูเท่าใดนี่ โอ้ห้อยเวียดกำลังสนใจ ห้อยเวียดกำลังโทรโอ้กำลังต่อรองห้อยพรศักดิ์ สองโตได้ตาเก่าเพิ่นขายใส่กันพี่น้องเพิ่นขายใส่กันห้อยเวียด เบิ่งเบิ่งการต่อรองจากห้อยเวียดเพิ่นพี่น้อง ฉีดสีเร็วๆเด้ห้อยเวียดนี่ <laughs> มาแน่ล่ะบ่ห้อยพรศักดิ์
พอได้เล่มพอได้ปนพ่อ
ขออนุญาตทางนี้แน่อึบอึบอึบ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ห้อยพรศักดิ์นี่
แล้ว
เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องแม่สาวหน่อยเพิ่นพี่น้องร้อยยี่สิบห้าความสูงเพิ่นยาวเด้พี่น้องตัวนี้ นี่แม่สาวหน่อยงามพี่น้องเนาะ พูดนะ อืม ห้อยเวียดกำลังต่อรองเพิ่น
เอาไว้ก่อน
แม่สาวเท่าไหร่
แม่สาวเสียวเก้าพันห่างนี่พ่อ
เฮ้ย
หมื่นเก้าพันหามัน
หมื่นเก้าพันห้างามเด้อพี่น้องแข้งขาดีตนโตดีหมื่นเก้าพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องสีสันดีดีลูกมีเรามีก่อเพราะว่าสีสันสีสันเพิ่นดี
ขายเท่าไหร่
<laughs>
บ่ขายเอาจะไปเสียจะไปเสียจะมาขายถ้าเสีย ก็ม้วนมาให้พอสอง
ห้อยพรศักดิ์กำลังถือเวียดนามฉีดสี <laughs> อืม โคมบักใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นให้กันเท่าใดบ่ฮู้คือกัน อืม
หาไฟไปขายนี่
อืม
ไฟตัวละหกพัน เขาให้ตัวละหก
<laughs>
พวกนี้นี่นี่บักส่วนให้น่ะ
อ่ะ
ตัวนี้ห้อยหมื่นห้า เออตัวเล็กบ่บ่ไปยังพอจะขายเนี่ย
เพิ่นให้เท่าใดสองตัวนั่น
ตัวละสองหมื่นสี่หาไม่ขายเด้อ
โอ้ <laughs>
แม่งเราบ่ขายเลย
มือเร็วใครอยู่ห้อยพรศักดิ์ท่าน <laughs>
ค่อยหน่อยผมเลย
ห้อยพรศักดิ์ท่านเกือบแม่นถือสี <laughs> เร็วกันเนาะเวียดนามเนาะ <laughs> ฉีดสีเร็วเร็ว <laughs> อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยพรศักดิ์ก่อน
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าห้าห้อยพรศักดิ์
พี่ตลอดมือนะครับตัวนี้สิบเก้าห้าร้อย
สิบเก้าห้าร้อยเป็นตาต่อรองเพิ่นเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะ
หนาแล้วมันแข็งนะครับ
เนาะ งามเนาะสิบเก้าห้าร้อยของเพิ่นเป็นตาเอาไปเลี้ยงของเพิ่นพี่น้องห้อยพรศักดิ์เลขาพ่อเสงเทวดาสนามเอาขอบคุณหลายๆเด้อห้อยพรศักดิ์มันมานครับผมสายเหนือเด้อเนาะครับเนาะขออนุญาตต่อจักบาทครับเปิดไว้
ห้องสามห้า
สองสามห้าบ่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันพี่น้องโอ้สามหมื่นห้าพันสามสิบห้าโอ้สามสิบห้าเบื้องหน้าตาตนโตพี่น้องรอรอแข้งขาใหญ่เนาะแข้งขาใหญ่บักพร้าวใหญ่พี่น้องเบื้องน้ำไตอ่าเบื้องอ่าอ่องข้อเพิ่นชัดเจนสีสันดีดีบักปูน้อยตัวนี้พี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบ สามสิบห้าได้พี่น้องความสูงเพิ่นโดยประมาณ ห้อยเวียดเพิ่นมาให้เท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่สามหมื่น
โอ้ไก่กันละตัวนี้สามหมื่นเพิ่นให้แล้วแต่ว่าเพิ่นจะได้สามสิบห้าเด้พี่น้องผู้ใดให้เกินสามหมื่นว่ามาเบิ่งเนาะ ว่ามาเบิ่งเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งศูนย์ห้าหก
หนึ่งศูนย์ห้าหกพี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เพิ่นอยากได้แต่ว่าต่อรองได้อ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม
เขาให้หาพันหาตัวนี้
โอ้บักใหญ่เอาเอาไปไปครับไปไปมานแล้วบ่ครับ
ยังยัง
ระวังงัวควายแน่ละมันหลายควายหลายแห้ง ยางยาก พอพันบักใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่เพิ่นอยากได้เท่าใดน้อนี่ใหญ่อีหลีเด้พี่น้องพูดอ่ะสูงร้อยสี่สิบกว่าได้พี่น้องพอพันบักใหญ่
ไปบ่ได้ดอกเศร้าเก้าลูก
เดี๋ยวสิขออนุญาต ขออนุญาตเพิ่น
ปล่อยจอไปใส่ก็บ่ได้
<laughs> ห้อยเวียดนามมาหุ่มห้อยพรศักดิ์ล่ะเปิดไร่ละจังไดครับนี่
ห้าหมื่น
ตัวละห้าหมื่นบ่ครับ
ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองไร่ละห้าสิบสองพอพันบักใหญ่พี่น้อง ห้าสิบสองใหญ่อีหลีเด้พี่น้องบ่ธรรมดาพูดอ่ะโตบักใหญ่หน้าตาตนโตไร่ละห้าสิบสองเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอคุ้มฝูงได้เขาใหญ่หน้าใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ สูงร้อยสี่สิบกว่าเนาะ ร้อยสี่สิบบวก ร้อยสี่สิบบวกแน่นอนความสูงเพิ่นไร่ละสี่สิบสองเพิ่นมาจากไสครับ
มาจากอุบล
อ๋ออุ้ยพี่น้องใหญ่แห้ง ใหญ่ยาวงามคุณอ่ะตนโตสีโตประคอข้อไปเฉียงเขาเอิ้นควายผู้ใหญ่พี่น้องเขาเอิ้นแนวนี้เวียดนามเพิ่นมักพี่น้องใหญ่อีหลีเด้พี่น้องพุ่นน่ะ ใหญ่งาม เวียดนามมักแนวนี้พุ่นน่ะเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ได้พี่น้องเอาอ้อมมาพี่น้องอ้อมเบิ่งต้นนั้นก็ใหญ่งามพี่น้องแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยพี่น้อง มันไปหาสีเขาเพิ่นบ่ทันได้ฉีดสีดอกแต่ว่าไปหาสีเขา ห้อยเวียดเพิ่นมาให้แล้วบ่ ตาตาเก่าเพิ่นมักแนวนี้ <laughs> หรือให้ถูก <laughs> ให้ถูกเนาะจะได้ห้าสิบสองทั้งสองตัวพี่น้องไล่ละเด้ อืมอืมแหน่เพิ่นมาต่อล่ะ โอ้เพิ่นมาต่อ เอาไปเลี้ยงใส่หญ้าให้มันอ้วน ใหญ่มากขนาดได้นี่บ่ธรรมดา พูดอ่ะใหญ่คัก บ้านบ้านสมหวังชาแนลไทยถ้ำพอพันธุ์บักใหญ่ให้พี่น้อง <laughs>
เขาเป็นสายของเขา นี่อยู่บ่ นี่แน่นอน
โอ้เพิ่นบ่มีสายต้องคอมีแต่เข้า สะดวกให้ข้อมูลเบอร์โทรบ่เนาะครับผมถ้ามีผู้สนใจทางบ้านโอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง รายละห้าสิบสองผู้เราบ่มีเบอร์โทรว่าซั่นเอามันมาเด้อครับผมอ่ะว่าสิขอเบอร์โทรเพิ่นให้ครับผม บ่ได้อ่ะ มาทางพี่พี่น้องโอ้พ่อเล็กพ่อเล็กได้จังได๋มามื้อนี้บ่เห็นหน้าเห็นตาพ่อน้อยจากกุดชุมบ่เห็นหน้าเห็นตาพ่อน้อยจักเทื่อเป็นจังไดมาแน่บ่ช่วงนี้ครับ
พอได้ขายอยู่ครับ
พ่อได้ขายเนาะได้จังไดมาได้แม่แยกลูกมา
ได้แม่แยกลูกได้ควายเสือกมากก็หลายอยู่
กับสายเนื้อ บ่ ควายเถิกมา ไล่ละจังไดครับนี่ไล่นี่เท่าใด
รายละหมื่นกว่า
หมื่นเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดตัวกลาง
ตัวนี้หมื่นห้า
หมื่นหามันหน่อยลงมาเนาะบักภูล่ะ
ตัวผู้สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดหมื่นเจ็ดหมื่นหาสองหมื่นแปดพี่น้องห้อยเวียดเพิ่นมาให้แล้วบ่นั่น
เรียกมันให้สี่พัน
โอ้สองสี่โอ้กำลังเดี๋ยวก็วนมาอีกดอกห้อยเวียดให้ถือซะก่อนเดี๋ยวก็วนมาวนมาสองแปดนี่พี่น้องบักภูใหญ่เติบของเพิ่นอยู่เด้
ง่ายเติบ
ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดได้อยู่พี่น้องตัวนี้สิบห้าเนาะ
แม่น
สิบห้าตัวนั้นสิบเจ็ดใหญ่อยู่พี่น้องสูงขึ้นมาแน่สิบเจ็ดของห้อยน้อยเพิ่นได้มาอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยน้อยครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดสามห้าหนึ่ง
เจ็ดสามห้าหนึ่งห้อยน้อยจากกุดชุ่มเพิ่นได้มาแม่นอยู่ได้แล้วเนาะกุดชุ่มเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ยี่สิบ
ยี่สิบแปด
แปด สิบห้า
แม่น
สิบ
สิบเจ็ด
เจ็ดเพิ่นได้มาสามตัวต่อรองได้ทุกตัวพี่น้องถ้าซื้ออยากเอาไปต่อยอดสามตัวต้องให้ต่อรองได้หลายเนาะห้อยน้อยเนาะ
ต่อได้ต่อได้ แม่นแม่น
โอเคเลยผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมโอเคยางมาทางพี่โอ้ยบักผู้ใหญ่ตัวนี้พี่น้องสมางามแต่ผู้ใหญ่พี่น้องผู้ใหญ่มาเบิ่งควายงามตัวนี้พี่น้องควายงามตัวนี้งามงามพี่น้องนี่ตัวนี้สวัสดีลูกขออนุญาตถ่ายทำเปิดเท่าไหร่ครับตัวใหญ่ๆนี่ห้าหมื่นพี่น้องตัวบักใหญ่เลยพี่น้องบักผู้ใหญ่ห้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสายเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงก็ได้พี่น้องมันใหญ่พี่น้องยาวอาดลาดโตประคอข้อปลาเข็งเบิ่งวงเขาวงเขาขั้นซ้อนงามงามพี่น้องวงเขาเพิ่นพี่น้องนะหน้าตาตนโตเพิ่นห้าหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้อ่ะเพิ่นมาจากไสก็ลูก
ยโสนี่นะครับ
ยโสเฮาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งพี่น้องห้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อคุ้มฝูงได้สบายพี่น้องเอามันมาลูกขอบคุณหลายๆบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางคลิปแรกก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ